อากาศวันนี้แย่มากค่ะทุกคนดูค่ะ 8 โมงแล้วยังหมอกเต็มเลยนะคะ ใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ นอร์เวย์ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะ แต่ว่ามันก็ยังเริ่มจะหนาวแล้วนะคะ ดูค่ะ ขมุกขมัวไปหมดเลยนะคะ อากาศแย่มากค่ะทุกคน มีฝนทั้งคืนเลยค่ะ เช้าขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ 8 โมงกว่าแล้วก็ยังสลัวสลัวอยู่เลยค่ะทุกคน ฤดูหนาวใกล้จะมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นค่ะ เช้าเช้านี้อากาศเย็นมากแล้วค่ะ